ต่อกันที่อีกข่าวหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคือข่าวนี้เนี่ยน่าเชื่อว่าหลายคนเห็นรูปนี้แหละ
อืม เป็นไวรัลในโลกโซเชียล่เลย
ใช
แล้วก็มีการตั้งคำถามเยอะแยะมากมายค่ะ คือรูปนี้
อืมภาพที่ว่านี้นะคะคุณผู้ชมเป็นภาพป้ายโฆษณาที่อาคารแห่งหนึ่งค่ะตั้งอยู่ที่สี่แยกห้วยขวางเป็นป้ายโฆษณาขายพาสปอร์ตอย่างรวดเร็วแปลงสัญชาติถูกกฎหมาย
อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีให้เลือกสัญชาติอีกด้วยนะคะความปลอดภัยเป็นความลับทำเสร็จเนี่ยค่อยจ่ายเงินก่อตั้งมาแล้วถึง
อืม
สิบสาม ปีค่ะได้รับการรับรองจากหน่วยงานราชการด้วยอ่าซึ่งล่าสุดนะคะคุณผู้ชมป้ายดังกล่าวเนี่ยติดอยู่แค่สองวันเท่านั้นตอนนี้ถูกถอดออกไปแล้วนะคะเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมตัวคนที่เกี่ยวข้องกับการทำป้ายในครั้งนี้ได้แล้วค่ะ
อือหือ ใช่ค่ะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ ที่เนี่ยค่ะ คนนี้ที่เราเบลอหน้าเอาไว้เนี่ย เธอชื่อว่านางสาวนาซูค่ะ เป็นคนจีน ถูกเจ้าที่ตำรวจจับกุมตัวนะคะ หลังจากที่สืบทราบจนพบว่าเธอเนี่ยเป็นผู้ว่าจ้างให้ร้านทำป้ายโฆษณาพาสปอร์ตย้ายประเทศค่ะ พร้อมกับไปติดตั้งบนอาคารกลางแยกห้วยขวาง เจ้าที่นะคะ คุมตัวนางสาวนาซูจากคอนโดแห่งหนึ่งย่านห้วยขวางค่ะ มาสอบปากคำที่สตม.นางสาวนาซูเนี่ยให้การเอาไว้นะคะ บอกว่าเธอเนี่ยได้รับงานจากบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งที่อยู่ที่ฮ่องกง โดยติดต่อกันทางแอปพลิเคชันของจีนค่ะ ค่าใช้จ่ายนะคะ จ้างดำเนินการเช่าติดป้ายรายเดือนเนี่ยแสนห้าแล้วก็ได้ค่าทำป้ายอีก หกหมื่น บาท ส่วนนางสาวนาซูนะคะ จะได้รับจ้างค่าจ้างในฐานะเป็นคนประสานงานเนี่ยป้ายละ ห้าร้อย ดอลลาร์ค่ะ ห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ส่วนบริษัทที่ว่าจ้างนั้นคือเธอเนี่ยไม่ทราบชื่อเลย มีเพียงไลน์ที่ใช้ในการติดต่อกันเท่านั้นค่ะ
อืมอย่างที่เราบอกนะคะว่าป้ายนี้เนี่ยได้ถูกถอดออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่ติดไว้แค่ประมาณสองวันเท่านั้นนะคะ
อืมเจอโลกโซเชียลถล่มไปตั้งคำถามเลยว่า
อ่าใช่
เพราะว่านี่เคยอยู่ห้วยขวาง ไม่เคยเจอป้ายลักษณะแบบนี้มาก่อน
อ่าใช่อันนี้คือมันขึ้นอย่างโจ่งแจ้งมากๆอะค่ะอืม
ใช่มันโจ่งแจ้งเกินไปและสี่แยกอย่างนี้ โอ้โห ป้ายใหญ่แบบนี้ ขับรถผ่านไปผ่านมาเห็นแน่นอน
ใช่ค่ะแล้วยิ่งเนื้อหาในป้ายเนี่ยมันน่าตั้งคำถามจริงๆนะกับการเรื่องการซื้อขายสัญชาตินะคะทีนี้ค่ะทางด้านของนายไพฑูรย์งามมุกค่ะผู้อำนวยการสำนักงานเขตห้วยขวางได้ลงพื้นที่มาตรวจสอบนะคะยืนยันว่าป้ายโฆษณาแบบนี้เนี่ยมีความผิดตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคารฉบับที่
อืม ค่ะ
ห้าสิบห้า พระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองเนื่องจากว่าอาคารแห่งนี้ค่ะลักลอบติดตั้งป้ายโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตมาก่อนนะคะเขตสามารถเรียกเก็บภาษีป้ายได้ค่ะซึ่งกรณีนี้เนี่ยเก็บได้ครึ่งหนึ่งก็คือ
อืม
แปดหมื่นสี่พัน บาทเดี๋ยวเราไปฟังเสียงผอ.เขตกันค่ะ
ป้ายติดวันที่ยี่สิบ นะครับ ป้ายที่ภาษาจีนนะที่เป็นประเด็นเนี่ยครับก็คือทางเทศกิจเราเนี่ยนะครับให้ตรวจสอบตรวจนะครับ ได้รับปิดปิดนะครับ เราถามผู้ผู้รับจ้างแล้วนะครับ ผู้รับบริษัทเจ้าของป้ายนะครับ คือบริษัท บริษัท วี แมท วัน นะครับ ก็คือบริษัทลูกของ บี เอ็น โอ Group นะครับ วี แมท วัน เนี่ยนะครับเป็นเจ้าของป้ายผู้รับสัมปทานนะครับ เจ้าที่เราประสานไปแล้วก็คือติดวันที่ยี่สิบ และยี่สิบเอ็ดก็โดนรับความกดดันสำนักงานเขตนะครับบอกว่านะครับ ผมรับแจ้งว่าป้ายมันมีสุ่มเสี่ยงนะครับก็ทำการปลดลงนะครับวันที่ยี่สิบสองก็ใช้เวลาสองวัน ขัดต่อหลักศีลธรรม ในหลักศีลธรรมเนี่ยคือในบ้านเราก็ไม่ใช่จะมาทำอะไรที่มันไม่ถูกต้อง นะครับก็คือเราจะยอมรับว่าถ้ามันผิดศีลธรรมเรายอมรับที่ศีลธรรมไม่ดีหรือมันก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ย นะครับมันเป็นสิ่งที่มันเชื่อมต่อไปต่อได้นะครับจะส่งเสริมว่าทำให้เรา ในในก่อให้เกิดความไม่สงบก่อให้เกิดความไม่เรียบร้อยนะครับมัน keyword คำว่าศีลธรรมเนี่ย นะครับในป้ายก็ระบุไว้ นะครับอันนี้เป็นข้อห้ามตามกฎหมายพรบรักษาความสะอาดนะครับประกอบกับก็คือ ความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองเนาะอันนี้เราถึงต้องปรับเลย นะฮะ
งั้นแปลว่าตอนไปขออนุญาตเนี่ยอ่าข้อความเนี่ยมันไม่ได้สุ่มเสี่ยงมันไม่ได้เข้าข่ายผิดกฎหมายเหรอฮะ
ก็ต้อง อันนี้อันนี้เขาเขาไม่ได้ขอ
แน่นอนว่าพอมีกระแสแบบนี้นะคะ หลายคนไม่แปลกที่เขาจะตั้งคำถามว่า แล้วเจ้าที่รัฐของเราเนี่ยตรงห้วยขวางเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องไหม มีการรับรู้เห็นอะไรหรือเปล่านะคะผอ.เขตเขาก็ยืนยันมาแล้วว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างแน่นอนค่ะ มาด้านของคดีบ้างค่ะ ทางด้านของพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ ก็ได้เปิดเผยถึงประเด็นนี้ด้วยค่ะ บอกว่าป้ายโฆษณาซื้อขายสัญชาติเนี่ยอยู่ในระหว่างการตรวจสอบว่าจะเข้าข่ายความผิดใดบ้าง แต่ป้ายแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่เหมาะสมอยู่แล้ว หากไม่สามารถดำเนินคดีได้ก็สามารถที่จะเพิกถอนวีซ่าผู้ว่าจ้างได้นั่นเองค่ะ
ทางด้านของพลตำรวจตรีพันธนานุชนาถนะคะ รองผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองได้ให้ข้อมูลด้วยค่ะว่า การซื้อขายสัญชาติเนี่ยมีอยู่จริงในโลก ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในประเทศที่มีประชากรน้อยค่ะ แล้วก็จะมีการเชิญชวนชาวต่างชาติเนี่ยไปทำธุรกิจในประเทศเหล่านั้น แต่ว่ามีเพียงไม่กี่ประเทศเท่านั้นนะคะ ซึ่งในประเทศไทยไม่มีการซื้อขายสัญชาติแบบนี้แน่นอน ป้ายแบบนี้เนี่ยเป็นการซื้อขายสัญชาติในประเทศอื่น ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการซื้อขายสัญชาติในไทยค่ะ เพียงแต่ว่ามาใช้พื้นที่โฆษณาในประเทศไทย ซึ่งในประเด็นนี้ยังไม่เห็นว่ากระทบกับความมั่นคง แต่ว่าเจ้าหน้าที่ค่ะจะต้องตรวจสอบอย่างละเอียดในเรื่องของข้อกฎหมายค่ะ
ใช่ค่ะสรุปแล้วนะคะมันก็มีหลายประเด็นที่ต้องตรวจสอบว่ากรณีแบบนี้เนี่ยเข้าข่ายความผิดกฎหมายในข้อไหนบ้างค่ะแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยอาคารไม่ได้รับอนุญาตให้ติดป้ายโฆษณาซึ่งเรื่องนี้ผิดอยู่แล้วนะคะที่สำคัญมันต้องมีการสืบสวนกันด้วยค่ะว่าป้ายแบบนี้ขบวนการแบบนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับทุนจีนสีเทาหรือไม่เนื่องจากว่าที่ผ่านมาคุณผู้ชมก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าพื้นที่ห้วยขวางเนี่ยถูกขนานนามในโลกออนไลน์ว่าเป็นมณฑลห้วยขวางแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเข้าไปในห้วยขวางตรงนั้นเนี่ยพื้นที่ทุกอย่างนะคะก็จะเป็นคนจีนซะส่วนใหญ่คนจีนเนี่ยก็จะมาอาศัยอยู่แถวนั้นแล้วก็มาเปิดร้านค้าต่างๆเป็นจำนวนมากนั่นเอง
อืม อ่าอันนี้จริง เพราะว่าถ้าใครเคยไปห้วยขวางจะเห็นแบบเด่นชัดเลยใช่
ใช่เคยอยู่ห้วยขวางมาก่อน
เพราะว่าป้ายก็คือจะขึ้นเป็นภาษาจีนทั้งนั้นเลยนะคะ
แล้วเข้าไปกลิ่นหม่าล่าคือชัดมากอืมเพราะว่าเป็นแหล่งหม่าล่าเลยคือเหมือนเราเข้าไปอยู่ในประเทศจีนเลยอะในตอนนั้นนะช่วงนั้นน่ะอืม
อ่าจริงเป็นแหล่งหมาล่าเลย อ่าเพราะฉะนั้นคนก็เลยเรียกกันเป็นมณฑลห้วยขวางไปเลย
ใช่ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าประเด็นนี้ก็ไม่แปลกใจเหมือนกันนะที่หลายคนเขาตั้งข้อสงสัยว่าเอการขึ้นป้ายแบบนี้เนี่ยมันจะมีความเกี่ยวโยงกับทุนจีนสีเทาหรือเปล่า
อืม
เพราะอย่างที่ทุกคนทราบว่าข่าวทุนจีนสีเทาเนี่ยเราเห็นบ่อยมาก
มันเยอะมากๆแล้วส่วนใหญ่คือคนที่อาศัยอยู่แถวนั้นเนี่ยคนจีนสีเทาก็จะอยู่ห้วยขวางลาดพร้าวรัชดาอยู่ในแถบเดียวกันหมดเลยนะคะทีนี้เนี่ยตำรวจก็ต้องไปตรวจสอบแล้วว่ามันมีเข้าข่ายผิดกฎหมายข้อไหนบ้างนะคะเขาบอกว่าแน่นอนดำเนินคดีนะถ้าหากว่าเป็นคนจีนแล้วมาทำอะไรที่ผิดกฎหมายในไทยเนี่ยก็ดำเนินคดีเหมือนกันคนไทยไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วงในเรื่องนี้ค่ะ
อืม อืม